สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้คอยจะมาวีค้นให้น้องเพิ่นเนาะ,ะนำเส้นเแล้วก็ได้ค้นเสร็จแล้วก็มาวีคน้นโตเนาะเมื่อนี้ยคอยว่าเมื่อนี้เนาะหรือว่าวันนี้เนี่ยเนาะคอยว่าจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมากของคอยให้ท่านผู้ชมได้ฟังน้ำเนาะก่อนอื่นเนาะคอยกะ อยากขอฝากติดตามซองของข่อยเนาะเพราะว่าข่าอยหากับเป็นมือใหม่สมัครคันเมท่อันผู้ส้มสมัครอันทำลงมือทำยูทูบขนาดคนจะมาสม,ามัครเพราะกะคิดมาหลายเดือนแล้วเนาะคิดมาดุแล้วว่าอยากเฮ็ดซองเป็นของตัวเองเพราะว่าประสบการณ์ชีวิตของข่อยมีหลายข่อยเลยอยากอามาเป็นปันเยว,ว่ออยากมาเล่าประสบการณ์ของข่อยให้ทันผู้ชมฟังเนาะแล้วข่อยกะบ,บอกกะ ที่จะเห็นไม่ทันผู้ส้มโอกาสที่จะลงมือเ็เป็นสร้างสงของตัวเองเนาะพอคิดว่าตัวเองบมีความสมารถพอเนาะข่อยกันเนคิดข่อยกับปรึกษาหมหมข่อยกัยว่าลองเบิ่งลองเบิ่งเออบางคนก็เออทำาดดเดอร์ลงมือทำาดดเดอร์ข่อยโอ้่อยก็คืดข่อยก็ข่อยสิเอาความสมาธิดิข่อยคือสิบ่มีความสมาธิพอข่อยเลยมานอนคืดไปนอนคืนมาข่อยเราเอาขันข่อยเด็คิดเนวนี้ข่อยบ่ลงมือทำบัญชี หูพ้นออกมากว่ามันสิเป็น,น,น,นอย่างไรฮะเนาะคอยกลับไปคิดจริงๆเนาะขันบระลงมือท่านม,มีแต่คิดขันกับสิปลาโซพ้นสาเร็จหรือว่าสิหูพ้นออกมากเป็นอย่างไรพ่อคอยคิดแนวนีวน้คอยกลับมาเขาเบิร์เนาะดีทูปเนาะอันมาเบิร์

บนอื่นหมดข่อยอยากมาเฮ็ดโซ้งนี่ก็คือบานเน่ประสบการผ่านมาชีวิตของข่อยมีลร้ด่านข่อยก็เลยอยากมาเล่าอยากมาเซเนาะแต่บนอื่นข่อยจะมาเล่าจะมาเขาเลื้งที่บาบนข่อยจะมาอยู่อิตาลีเนาะว่าไปจังไดมาจังดใดหานูทานผู้ชุมข่อยกะจะลืมเขาเลื้งเลยเนาะ คนอื่นทันผูช้มขขอยเมื่อก่อนแขยเห็นงานอยู่กรุงเทพเนาะขายเสื้อจุดนอนเนาะอยู่กรุงเทพเนี่ยอยู่อยู่ในห้างขายไปขายมากอยู่ไปอยู่มาก็มาเชื่อส่วนโควิดระบาดท,ทัานผูช้มที่ทำงานขวที่ทำงานข่อยหันจะหยุดไปอาทิตย์นึงเนาะเพราะว่าในห้างหันบนข่อยเห็นเบียงหันจะปิดหมดเลยทุก บานจะปิดมือเลยเขาก็เลยบอกว่าจะปะจะยุดสักประมาณอาทิตย์หนึ่งข่อยก็เลยถือเอาโอกาสนั่นเนาะกับบ้านกับประเทศลาวเนาะกับประเทศลาวขอยกับบคือบาดานสิปิดยงียนานเนะาะท่านผู้กสิมเอ้ยพ่อข่อยกลับไปแล้วข่อยคิดว่าสิกลับประมาณอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละเวลากระซิขึ้นมาพอพอกลับไปแล้วเนาะด้านเแบบ ยาวนานเลยท่านผู้ชุ่มคอยกะอ้แย่แล้วตรงสี่เดือนนั้นนอสีแจงไรสิเขาไปอีกได้แจงไรบ่มีสองทางเลยเพราะว่าปิดหมดใช้าการบินกับปิดด้านกับปิดปิดบม่มีวีแววว่าสิเปิดให้ให้ให้เลี้ยวที่สุดนะท่านผููชุมปิดไปปิดไปปิดว่าข่าวกับบ่มีเปิดบ่มีการเคลื่อนไหวน้องนอคอยก็เลยนาา่าจะขังอยู่ระเทศนเราปีไปที่บอก เดอส่วงที่ควดกลับผ่านควดกลับแดดประมาณอื้มคดหนอ่มนะโคดหนอ่มิ้มมาใจหนาวสุดท้ายยูข่างยูบ้านประเทศเล่าขุนประมาณปีไปเนาะแต่ว่าสวงควดกลับควายุประมาณอาทิตย์นึ่งหรือสองอาทิตย์นี่ก้นานานอนน้านั่นก็สิีมอกผ่านโควิดโควินหนานั่นคือเด้เขาเขาสมัคร อยู่ในกลุ่มหาวคูดังสาบใน Facebook, เฟซบุ๊กเนาะนี่แหละค่อยก็สมัครทีมไว้พอคนพอคนกลับบ้านช่วงขังโควิดกลับจากกลับไปแล้วนอคางอยู่บ้านไปหอนบ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งช่วงอาทิตย์ข่อยก็เห็นมี่มาบา้าไส้คนหนึ่งนาอกสาวดังสาเนี่ยช่วงกรงคว้ามาข่อยช่วงสติคือข่ายทางเฟซบุ๊กข่อยก็กดเข้าไปเนาะข่อยก็กดตอบ p ับเพื่อนท่านะ เพิ่นกันร่มเนาะล่มคุยกันไปคุยกันมาเพิ่นเพิ่นก็นเลยบอกว่า,วาจะพร้อมที่จะเห็นหนา้าข่อยโบระหามข่อยเนาะข่อยก็เลยว่าโอเคจังสีเเนาะพกอกดตอบว่าโอเคตกลงแล้วก็โทรหาข่อยเลยเนาะโทรว,วิดีโอเนาะผ่านเฟซบุ๊กอะไรทา่างๆเพข่อยก็ฮัดภาษาข่อยก็าากบ่บดได้เลยเนาะกะล่มกะ เห็นหนักันนะท่านผู้ชมแต่เขาก็แฟนแขวนนะครับแล้วก็บริเวณซีบ้างซ้ายไปเลยเนาะคือเบมึงหนักกันนั่นแหละแม้แต่ซีบริเวณากันเนาะคันซีเบาเหมนเพิ่นสีพิมพ์มากเหมืนกับสีปกดเขาเป๊ะภาษาแล้วแขวนกับสีเป๊ะเนาะสีเป๊ะแล้วเวลาคขวนเขียนบังคำแขนกับมึงบางคำแขนกับมึงวนกับแนกับสีเขาไป็เป๊ะภาษาเลยเนาะใส่เอฟตัวนั้นน่ะเลยชวยเซฟเอฟเป๊ะภาษานั่นแหละ ท่านผู้ชมนมเพื่อนมาเราก็ทําำแบบแบบข่อยผมที่จะได้งานกระโอยโบงคนว่ะก็เลยว่าเอ้าคือมาไหว้แหบัดนี้เคยว่าอ่ะกระหูจัดการหนึ่งนะเล่าหันละว่าคันข่อยพร้อมแล้วก็สีรูมโตคันเราโบ้อมข่อยโบ้อมแล้วก็สีโบลมเนาะเพราะว่าเบิ้งเล่าหันกันสิจริงจริงจริงใจจริงจังสมควรแล้วเนาะท่านผู้ชมก็เลยว่าอ้าโอเคข่อยกับสีลองเบิ้ง อาะโดตกลงไปนอกกัวกระโดดตกลงไปดังนั่นและท่านผู้ชมเมื่อมานี้ยเรากะล่มกันโตล่มกันเปิดมือเบิดขึ้นท่านผู้ชมกรบอกขึ้นว่าล่มนอกวิดีโอโอลคางเมื่อเบิดมือเบิดขึ้นมือทีหนึ่งแล้วมือสองมันแล้ก็ถูหัวโวยกับขว an, <c oughs> ัยผมมีอินเทอร์เน็ตเด้อเราว่าไปเติมให้ขวัยไปเติมอินเทอร์เน็ตขวอยผมมีเงินดอกประวัติของโควิดขวัยกลับมาบ้านขวัยกลับผมมีเงินผมมีคำเพราะว่า ข่อยหาเงินอยูดูไทยได้ข่อยก็ฝากมาบานเนาะฝากมาซื้ออุปกรณ์สิ่งทีว่ว่าข่อยอยากปลูกอยากสร้างเฮินเงินเป็นของตัวเองเนาะท่านผู้ชมแต่ก่อนเนาะเราก็เลยว่าอือจังซั่นรเราเราก็คิดว่าคั่นข่อยบ่มีอินเทอร์เน็ตเราก็คือสิบ่ได้ล่มข่อยอีกเนาะเราก็โอนเงินไปให้ข่อยทา่านผู้ชมหาชิปยูโร <laughs> มื้อห่าก็หัวใจกกันเขาฮ่า,หาหมือวิสอ๊ะเราก็โอนให้ข่อยกลับไปเติมเด็ด อินเติมอ <si> ินเทอร์เน็ตกะลุ้มกันไปมั้งสี่ห้าหมื่นเราก็บอกว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดก็จะช่วยเงินให้เจ้าอีกนะโคตรกะลุ้มไปคตลมไปคตกระโจนไอ้ใจดอกนว่าเป็นสีเบาจริงหรือบบจริงนะก็ตอบแต่ว่าโอเคขอบใจอีงจังสันจังสีเนาะแต่กะลุ้มไปแบบเปิดวิดีโอนะท่านผู้ชมกะ สิวะยี่สิบสี่ชั่วโมงกระไรท่านผู้ชมถึงสิเห็ดเนี้ยกายาเปิดวิดีโอไว้หันแล้วเนาะให้เพื่อนแนะนำเขาแน้นำเพื่อนบางที่อยออกไปออกก็เปิดวิดีโอไว้บาทนะประเด็นสับไปน้ำก็เปิดไปดังนั่นเลยท่านผู้ชมพอถึงร่วมกันมาโดนๆแล้วเนาะท่านผู้ชมนานๆแล้วโผถึงวันที่ยี่สิบแปดเพื่อนก็โอนเงินให้ให้คอยอีลีเนาะกระลมไประลมมาระลมกันไปให้รกรลมกันไปมาโดนแล้วแบบนี้เนาะ เราก็อยากให้คอยมาอิตาลีเนาะแควเราก็เลยมาให้คอยไปขอวีซ่านาะไปเวียงจันท์เขาตัวเมืองเวียงจันมนะแตข่อยกับข่อยู่ปากเนื้อเนาะเวียงจันทมฮัสิอยู่ปากกลางข่ก็เขียนเอกสชกเอกสารอเองเขวยว่าสิไปขอวีซ่าเนาะกับอกว่า แต่คนอื่นเนาะในลาประเทศลวาวบอมีชันสถานทูตอิตาลีเนาะก็ต้องไปขอยืนขอทางสถานทูตเยอรมันเนะาะเพราะว่าทางสถานทูตเยอรมันเขาเจ้าจะรหาแหลนวีซ่าอิตาลีะนะค่อยกไปแต่ว่าสถานไปสถานทูตเยอรมันเพิ่นปิดเนาะทางสถานทูตอันปิดทางผู้ซ่เมื่ก็เลยขอบ่ได้ทางสถานทูตแนะนําให้ขอ่ขอยไปขอ ยุดไทยเนาะไปขอวีซ่ายุดไทยค่อยกับแฟนคอยว่าเออจังสรนเราเสิยจังได้แบบน,นี้ด่านกระเป๋บบเปิดนนางเที่ยวบินกระเป๋บบเปิดค่อยก็เลยขับไปบานเนาะอยูตย่ต่อไปอยู่ต่อมากะได้ยินข่าวอันใช้การบินเล้าหันเปิดเนาะเปิดอันบินบินเข้าประเทศไทยเนาะ แต่ว่าเป็นเที่ยวบินพิเศษท่นษานผู้ชมค่ะเที่ยวบินท่านแพงแห้งเนาะปกติบ,บ่มีโควิดประมาณสองสามพันบาทนาเนาะท่านผู้ชมแต่พวโพสงโควิดก็เปิดให้ให้บินทนาะเนาะเป็นเที่ยวบินพิเศษค่ะเที่ยวบินสี่หลห้าสิดอลลาร์แช่เกยยกันโอเคควรจะเป็นคนุณทรงเงินนเนาะ ก็จะไปขึ้นออกค่าทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าเรียนเอกสารมาแล้วก็หาวิธีเรียนเอกสารให้หาคนมาช่วย่อนเนาะเพราะว่าโดนไปขอวีซ่าเข้าไทยเนาะแล้วก็เราก็จ้างคนมาเบื้องช่วยก็เลยก็เลยดำเนินการขอวีซ่าเนาะแล้วก็โอนเงินให้ช่วงนั้น ลคใจขาเที่ยวบินใจขาโควิดซาสือประกันจขาจองห,งห้องแฮมห้งแฮมกักตัวในประเทศไทยเนาะส่งโควิด14 14 14วันะนะทานูุชุม3้สเหมือนสงสนแรมเนดะวสิ่วันทันะทานูุชซุ่อยจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็อนอเดียวคอยจะเล่าโตคลิหน้านเนาะ่ะ่อย ฝากกดติดตามนะ้องผัวข่อยฮะกระเหลิมเห็ดฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้คอยในน้องนะเพราะว่าคลิปหน้าข่อยจะมาเล่าให้ฟังองนะีกเนาะว่าเป็นจังไรมาจังไรหนันทานผู้ชมนะัอะไรอย่ายลืมฝากกดติดตามแล้วกา็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะเนาะเพื่อว่าคอยอัปเดตคลิปใหม่จะได้เห็นนะนะเดินทานผู้ชมบ๊ายบาย